สวัสดีค่ะ
คุณแม่นี่บอก
ผมดูแววแล้วถ้าเกิด
นะคะก็มาดูแอนไนนะคะ
มีโอกาสทำ YouTube ผมว่ารุ่ง
คำสอง
อ๋อ
รุ่ง
อืม
เพราะว่าน้องเนี่ยมีกริยา
พูดเก่งเนาะ
ชายแวว
ท่าทาง
อืม
ฉายแววนะ
นี่
เวลาน้องเขาคุย
สมมุติใช่
เขาเขาทำท่าเหมือนน้องหน่อย
อืม
อ่ะอ่ะแบบสมมติว่าห้องน้ำเป็นยังไงครับอ่ะทำท่าหน่อย
อ๋อเอ่อดีมากครับผม
น้องเขาอย่างนี้
อ๋อเออ
ใช่
น่าน่าผมไม่
ดีมากครับผม
ใช่ไปไปเขา
เหมือนเลย
เอาไปนี่เหรอ
พาไปเหมือนไกด์อ่ะ
เหรอ
อ๋อ
อ๋อห้องน้ำเหรอคะขอบคุณพ่อๆนะคะ
เออ
ที่มาทำให้หนูเนาะ
เหมือนเป๊ะเลย
เนี่ยนะคะ
เออเออ
คำสอน
ห้องน้ำนะสวยมากเลยนะคะ
หนู
หนูพอใจนะคะ
หนูหนูหนูพูดดีมากเลยลูกหนูพูดดี
ที่ คุณพ่อทั้งหลายเนาะมาทำห้องน้ำให้หนูนะ
ที่สองจ้า
หนูก็ขอบพระคุณนะคะ
จ้า จ้าขอบใจจ้าหนูจ๋าน่ะหนูทำดีมาก
อันนี้น่าจะเป็นเพชรอะไรนะเพชรอะไรที่มัน
เพชรผมไม่รู้ล่ะ
เพชรพินทอง
ขัดอยู่แล้ว
หมอลำหน้าห้านมาสันพี่น้อง
โอ้ยสัว
เพชรพิทองอยู่เปล่าเหรอเพชรทองอยู่เปล่าอยู่เปล่าเพชรทองอยู่เปล่า
มันกับ มันกับเพชรกระแดะนั่นเด
อยู่ไม่รู้ไม่รู้ น่าจะเก่าไปแล้วมั้ง
อันนี้เพชรปิดทองครับน้องกิ๊บเพชร
อันนี้
โอ้ยพี่น้องเนาะ
ประกายแสงนะครับผมเพชรเจอ
เออ
เออ
จรัสนะครับ
เจิดจรัส
เออเป็นประกาย
อาช่างพงคิดว่ายังไง
สนานกันไปเนาะ เอฟ ซีทุกท่านเนาะ
ผมในผมคิดว่าถ้าเกิดน้องเขามาทำ YouTube หรืออะไรผมว่ามีโอกาสรุ่ง
เนาะเนาะเนาะเห็น
อืม
ดูดูดู
ด้วยนะเห็นด้วย
ใช่
ท่าทางน้องน้อง
เห็นด้วย
ใช่
เขาพูดพูดพูดเก่งอยู่
ใช่ใช่
อืม
แล้ว
ผม
พูด
ก็
พูดเก่งกว่าผมอีก
ม
เหรีอ
มีไหวพริบ
โห
อืม
ในการอ่าตกแต่งคำพูด
เนี่ยมีมีความสามารถ
อืม
อืมมีความสามารถแล้วเหมือนเหมือนไกด์นำเที่ยวเลย
เด็กเด็กมีความสามารถ
ใช่
อืม
ใช่
เราต้อง
เราเราน่าจะสนับสนุน
อืม
เหมือนกับบ่าวโซ่ไป
น้องนะ
ใช่
ใส่กินที่นั่น
น่าจะ ดันน้องนะให้น้องมีอาชีพแล้วก็เผื่อจะได้ไปเลี้ยงนะหาเงิน
ไม่เยอะแยะ
เพราะว่าเห็นเห็น
เลี้ยงครอบครัวน้องเนาะ
กินสักเรือถึงเรือรบ
ว่าน้องเนี่ย เอ่อวันวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์หรือวันเสาร์ วันอาทิตย์ไปรับจ้างเป็น
วันเสาร์
วันเสาร์บอกไปรับจ้างเนาะ
อ๋อวันเสาร์
เออแล้ววันอาทิตย์ว่างก็อาจจะแบบ ถ้าว่างก็ลองแบบแวะเวียนมาช่วยทีมของพวกเรา
อืม
นะเป็นลูกมือทีมของพวกเราจะได้ทำช่องด้วยเนาะ
อืม
อืมใช่
เปิดตาได้เนาะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือแนะเฉยๆ
ไปดูไปไปดูว่าเราออกงานแล้วเรายังไงไปซึมซับ
อืม
ไปท่องโลกกว้าง
ประสบการณ์ก่อนเนาะไปลองดูก่อนว่าชอบไหมแบบนี้เนาะ
ให้ให้ สมมุติว่าถ้าถ้าน้องเข้าไปกับเราเนี่ยในช่วงที่เราอยู่แถวแถวเนี้ย
เก่งเนาะ
อืม
น้องอาจมีผู้ติดตามผ่านหนึ่งพันแล้ว
ใช่
น้องอาจจะต่อยอดได้อันนี้คือ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเบื้องต้นอะนะ
อืม
เออ
ถ้าน้องกล้าแสดงออกก็ไม่ยากเนาะกล้าแสดงออกคือไม่ยากหรอก
อืมวันวันที่น้องว่างอันนี้นะ
นี่นี่ต่อสู้
ให้ให้น้องไปไปกับทีมเราให้เราดันให้สักพันผู้ติดตามแล้วให้น้องเขาต่อยอด
อืมอืม
อืม
จริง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 
อะไรทำอะไร
อะไรเอาก็สนับสนุนไง ก็สนับสนุน
อะไรวะ
พี่เดโซบอกดันเอาดันเอา
เออ
โอ้นี่ครับพี่ก็
อ๋อแก้ว
เบื่อบ่าวโตแล้วก็กิน
อ่า อ่าแล้วอยู่
ก็เบื่อแล้วกินอันนี้ดีกว่า
ตะกบกันพี่น้องนาน
เฮ้ยอะไรกินไม่ได้นะกินนะ
อ่ะ
ไอ้ตะกบเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นกินไม่ได้นะดูดิ
พวกนี้นะพี่น้องเอ้ยพี่ๆพวกนี้เนี่ยมันสุดเจ๋งจริง
หวานเลยครับ
ตายแล้วเห็น
สรุปนะก็ ถ้า น้องยังไม่มีอะไรทำ น้องกิฟอยากจะมาทำ YouTube
อืม
เดี๋ยวพวกเราก็จะช่วยกันทำให้น้องผ่านกฎ YouTube เนาะ
มีรายได้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ผ่านผู้ติดตาม
อืม
ครับผม
แล้วที่เหลือให้น้องเขาไปเรียนรู้ทำเอาเองก็ลองดู
ไม่แน่
ไม่แน่
อืม
อนาคตถ้าน้องดังขึ้นมา
น้องอายุน้อย
เพราะ
ใช่น้องอาจจะไปมอบโอกาสให้กับพวกเราก็ได้
เพราะโอกาสเยอะ ครับ
เพราะว่าเจ้าแก่
สืบสานนะสืบสาน
ทั้งบงเพราะอะไรรู้ไหมผมถึงแนะนำให้น้องทำเพราะว่าเหมือนกรณีน้องเค้ก
ใช่
อืม
ถูกต้อง
น้องเค้กทำในระยะเวลาสั้นๆมีรายได้จาก
อืม
YouTube
อืม
แป๊บเดียวสะสมสองสามวัน
ครับผม
ร้อยเหรียญแล้ว
ครับผม
อือฮึก็เหมือนยังไง
วันเดียวเนาะไลฟ์สด
ฮะ
พี่เอก
อืม
อยู่ดีๆได้ไปมอบโอกาสให้เพื่อนตัวเอง
เออ
อืม
อืม
ผ่านแล้ว
อะไรอะไรที่มัน
มันดีนะ
มีผู้ติดตาม
เกิดขึ้นได้เนาะ
ใช
ผ่าน
เออ
่
อะไรก็เกิด
ทุกวันนี้
โลกมันกลม
ขึ้นได้
ครับผม
โลกมันกลม
ใช่
ให้น้องกิ๊ฟ
โอเค
ไม่เจอกันเป็นยี่สิบปี
ได้สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนาะเลี้ยงครอบครัวได้เนาะก็
คลิปนี้ก็ฝากให้คิดเนาะฝากให้ใ
ครับผม
จ้ะจ้ะ
ห้น้องกิฟเข้าไปดูในคลิปลองของเราเองดี
เออ
เมื่อวานน้องไปเม้นอยู่
กว่า
เออ
ชื่อชื่ออะไรนะสุสุพันนีบ่
ชื่อสุวรรณีจ้ะ
สุวรรณี
สุวรรณีอ่านี่แหละ
วันนี้ เออโอเคนะครับผม
น้องไปเม้นในคลิปอยู่
น้องไปเม้นอยู่
อย่าลืมบ่าวเดโชเด้อติดตาม
จ้ะ
ดูเขาทำท่าพี่น้อง
อ่ะโอเคครับผมก็ เจอเพชรเม็ดงามใน
เออ
เอซี
ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากโลกเลยเนาะ
ฝากไว้เท่านี้นะครับ
ครับ
โอเคครับผมครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับผมรอคุณอาก็ได้นะครับ
อ่ะพี่น้องเอ้ยนะคะก็
สวัสดีคร
อนาคตัที่สดใสนะคะ
บ
ก็เหมือนประเทศชาติของเราเนาะ
ครับผม
นะคะ
ลงไปลงคลิปก่อน
ที่จะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะ
ครับเพราะเด็กก็ยังมีโอกาสเยอะไง
เด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้านะ
ถูกต้องนะครับผมเราต้องสนับสนุน
พวกเราก็คือผู้ใหญ่วันนี้ก็คือผู้แก่ในวันข้างหน้า
คือคือคือผีมาทางหน้า
<laughs> หนูอุตส่าห์ไม่พูด
เราคือวิญญาณมาทางหน้า
<laughs> อ่านะคะ
เอาเด็กให้เด็กเขา
ก็
พัฒนาต่อไง ต่อยอดต่อไง
ใช่ใช่ใช่ก็นะคะก็ถ้าน้องกิฟเข้ามาดูคลิปนะคะก็
เออ เป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะครับผม ครับ
นะก็สานฝันตัวเองนะคะ เพื่อที่จะพัฒนานะครอบครัวตัวเองพัฒนาตัวเองนะให้เป็น
ครับพัฒนาประเทศชาติสังคม
ใช่ให้เป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าที่มีประสิทธิภาพ
ถูกต้องนะครับผม ครับ
นะคะสามารถเลี้ยงครอบครัวนะคะ ดูแลตัวเองได้เนาะ
ครับผม
อ่าคลิปนี้ฝากน้องกิฟด้วยนะคะว่างๆก็แวะเวียนไปนะหาทีมสี่สหายของพวกเราเนาะ
ครับผม
แมนบอ
เฮ้ยงูไม่มี
ไม่
งูไม่มี
ตายแล้ว
ก็บอกว่างูไม่มีตกใจทำไม
<laughs>
เพื่อ
เบื่ออะไรเด
งูไม่มีงูไม่มียังตกใจอีก
้พี่น้อง พบกันไหมสวัสดีค่ะ